ช่วยด้วย ช่วยด้วย โกโจจะกินหมูเด้ง
เฮ้ยอะไรวะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ โกโจจะกินหมูเด้ง
ฮะโกโจจะกินหมูเด้งเหรอ
ใครก็ได้ช่วยหมูเด้งด้วย
เฮ้ย หยุดนะเจ้าโกโจเจ้าอย่าทำลายหมูเด้งนะครูบามาช่วยแล้ว
เย้ครูบาช่วยปราบโกโจ ครูบาช่วยผู้ประสบภัย ขอบคุณครับครูบา ครูบาช่วยผู้ประสบภัย
<laughs> ตลกว่ะ เพราะว่าเราไม่น่าเล่นอันนี้เลย โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับสำหรับแมป Build a Boat เสริมสร้างจินตนาการของน้องๆหนูๆลูกหลานของท่านวันนี้เรามาเล่นเป็นละครคุณธรรมครูบากับหมูเด้งนะครับผมหยอกล้อกันนิดหน่อยแต่วันนี้ที่พ่อเข้ามาเนี่ยเพราะว่าลูกบอกพ่อว่าลูกมียานพาหนะสุดเจ๋งมากมายจะมาลองกับพ่อใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยคลิปก่อนเนี่ยเราทำคลิปเกี่ยวกับ 16 สิ่งประดิษฐ์ของน้องรีบอร์นไปแล้วนะครับน้องๆคนดูที่ชื่นชอบกันมากเลยไม่คิดว่าวันนี้พ่อจะได้เข้าแมปนี้มาเพื่อดูสุดยอดยานพาหนะของลูกอีกโอ้โหแจ๋วจัดโอ้โหแล้วดูโอ้โหท่าเต้นท่าเต้น <laughs> ก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูยานพาหนะต่างๆของน้องรีบอร์นนะครับเขาภูมิใจนำเสนอพ่อมากเห็นบอกว่ามีอันนึงที่แบบลูกภูมิใจสุดๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหอยากเห็นแล้วดิถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมกันเลยครับยานพาหนะสุดเจ๋งของลูกชายไปครับเริ่มเลยมาครับผมไหนครับลูกยานพาหนะคือลูกจะพาพ่อไปแบบนั่งด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ เราจะทดลองเอายานพาหนะของผมเนี่ยไปผจญภัยในท้องทะเลแห่งนี้ครับ
อุ้ยวันนี้มีผจญภัยด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเอาว่าไม่ได้โชว์อย่างเดียวนะครับยานพาหนะของเขาสามารถใช้งานได้จริงเอาชิ้นแรกออกมาเลยครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวนะนั่นมันF1 ป่ะครับ <laughs> พอจำชื่อได้
ใช่แล้วครับ
โอ้โหนี่มันฟอร์มูล่าวันนี่ว่าครั้งที่แล้วน้องรีบอลเคยเอามาโชว์แล้วนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ของน้องรีบอลนะเจ๋งมากอันนี้คือแรงมากเลยแต่พ่อยังไม่เคยนั่งแบบล่องทะเลเลยเคยแต่แบบพุ่งไปบนฟ้าแล้วออกนอกอวกาศไปเลย
งั้นวันนี้พ่อก็ต้องได้ลองแล้วล่ะครับ
โอ้ยเอานี้อยากลองอยากลองไหนครับพ่อนั่งตรงไหนครับลูกที่นั่งของพ่ออยู่ไหน
นั่งข้างบนนี้เลยครับ
อ๋อ โอ้โห มันปลอดภัยแน่นะครับ
ครับผมปลอดภัยแน่ครับ
โอเคเชื่อใจโอเคครับตอนนี้พ่อพร้อมแล้วครับลูกโชว์ประสิทธิภาพในการล่องทะเลของมันออกมาเลยแต่อย่าพาพ่อบินไปบนฟ้าอีกนะพ่อกลัว
ได้เลยครับ รอบนี้ไว้ใจผมได้เลยครับ
ยานพาหนะหมายเลข1 F1 โอ้โหมาแล้วครับโหลดแล้วครับอันนี้คือเริ่มออกเดินทางแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ
คือมันวิ่งบนน้ำแบบนี้เลยครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เราสามารถขับบนน้ำได้เลยครับ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้สะเทือนน้ำสะเทือนบกครับ
โอ้โหคือแบบบนน้ำก็ได้บนพื้นก็ดี
ใช่ครับ รถคันนี้ตั้งไม่ค่อยยากนะครับ แล้วก็มีความเร็วที่สูงมากเลยครับ
โอ้แล้วก็คลิปที่แล้วพ่อเคยเห็นแบบว่าน้องๆหลายคนเขาอยากให้ลูกสอนสร้าง F1 หน่อยครับมันแรงมากเลยอะไรเงี้ยรถคันนี้มันดียังไงครับ
รถคันนี้นะครับ มีความเร็วที่มหาศาลมากเลยครับ เราก็สามารถฟาร์มเงินได้เลยครับ
ฟาร์มง่ายไหมรถคันนี้ฟาร์มเงินง่ายไหม
ง่ายครับ อยากรู้ไหมครับฟาร์มยังไง
ทำไงครับ
แบบนี้ไงครับ
โอ้ เอ้าโอ้ยอันนี้มันเลยหรือเปล่าครับเลยด่านหรือเปล่า
โอ้
อ้าว อันนี้ได้เงินป่ะครับเนี่ย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
32 บาทอะนะ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้โหมันดีจริงป่ะเนี่ย
แล้วก็ผมก็จะให้ดูของทั้งหมดที่ผมเติมแต่งลงไปครับก็คือส่วนทั้งหมดที่ผมล่องเอาล่องหนนั่นแหละครับ
อ๋อมีล่องหนด้วยเหรอ
ครับนี่ครับ
เฮ้ยอ๋อคืออันนี้คือร่างจริงของมันเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหยานพาหนะลำนี้ไม่ธรรมดานะครับติดอะไรเต็มไปหมดเลยมันคืออะไรเทอร์โบเลย
ใช่ครับเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับมันครับ
อุ้ยเมื่อกี้ก็เร็วอยู่นะครับโหอารมณ์เหมือนเครื่องบินเลยอะแรงสะใจถ้าเราขับช้าๆแล้วจะไปถึงเส้นชัยได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยเอาขับช้าๆสิครับโอ้โหเมื่อกี้แรงเกิน
นี่ครับ
โอ้โห ร่างจริงร่างจริงหมายเลข16ด้วยมีแปะเบอร์ด้วยว่ะ <laughs> อย่าลืมนะครับสำหรับยานพาหนะต่างๆที่เอามาโชว์ในวันนี้อย่าลืมให้คะแนนกันด้วยน้องๆคอมเมนต์มาได้เลยอันนี้หมายเลข1หมายเลข1ลองขับดูก่อนนะครับค่อยๆขับไปว่าจะถึงเส้นชัยแล้วก็ฟาร์มเงินได้จริงอย่างที่เขาว่าไหมข้อควรระวังคืออย่าพุ่งแบบเมื่อกี้อีกนะลูก
ครับผมรอบนี้เราจะไปอย่างระมัดระวังครับ
แน่นอน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บชนไปเลยครับผมคิดว่า
เอา รีบอลครับพ่อขับไม่เป็นนะลูกอย่าทิ้งพ่อไปลูก
ตกตก
รีบอลรีบอล เรียบร้อยรีบอลแตก แล้วพ่อก็ต้องหมุนอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวเฮ้ยพ่อสามารถโดดไปขับได้ปะ
ได้ครับแต่ระวังตกนะครับ
โหระดับเซียนเอ้ยเอ้า เฮ้ยฮึบเฮ้ยอึ๊บโอเค
เอาตายแล้วครับ
ก็ได้มา40ทองนะครับถือว่าดีเลยและนี่คือพาหนะสุดเจ๋งหมายเลข1ของรีบอร์นนะครับหลายๆคนน่าจะเห็นไปแล้วแต่ว่าวันนี้มาขับให้ดูกันเลยเอาเป็นว่าจบการรีวิวเท่านี้ครับหมายเลข1อย่าลืมให้คะแนนด้วย นี่ไงคนขับมาครับต่อไปเป็นหมายเลข2แล้วครับลูกยานพาหนะสุดเจ๋งของลูกหมายเลข2โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้เมื่อกี้แรงเกิน
นี่ครับผมนี่คือยานพาหนะชิ้นที่สองของผมครับ
เอาอันนี้คือพาหนะเหรอครับพ่อคิดว่ามันเป็นเครื่องอะไรสักอย่างวันนี้เราก็เคยเห็นกันไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองให้ดูกันอีกทีนึงสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู
แต่ก่อนอื่นพ่อมาหยิบ jetpack ก่อนครับ
อ๋อต้องใส่อันนี้ด้วยเหรอโอ้วันนี้เรามาใช้งานกันแบบเจาะลึกให้ดูเลยนะครับแต่ละเครื่องแต่ละเครื่อง
ใช่ครับ
โอ้โหมันพุ่งได้ด้วยอ่ะพ่อนั่งเลยครับ
ครับผมวิธีการใช้นะครับก็คือเราจะลบกาวด้านล่างครับจากนั้นเราก็จะกด W ครับ
อ๋อโอเค
นี่
ประตูมิติมาแล้วแล้วก็ดันพวกเราสองคนไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ใช้เวลาหน่อยนะครับอันนี้มันชื่อเครื่องอะไรนะครับลูก
ฟาร์มครับ
อ๋อชื่อตรงตัวเลย
ใช่ครับ
โอ้ดูดิครับกระดึบกระดึบไปยังเป้าหมายนะครับครั้งที่แล้วนี่คือรีวิวไปนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝัน <laughs> คือถ้าไปถึงกล่องสุดท้ายเลยเนี่ยมันได้ตังค์เท่าไหร่ครับ
ประมาณ132ครับถ้าเป็นสมาชิก member ครับ
มีแบบสมาชิก member ด้วยเหรอ
ใช่ครับมันก็จะบวกสิทธิพิเศษต่างๆให้กับเราครับถ้าเราเข้ากลุ่ม
เฮ้ยเรามาไกลว่ะมาไกลว่ะรีบอล
นี่ครับถึงด่านสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงข้างล่างกล่องรีบอลมองเห็นกล่องแล้ว
ครับพ่อต้องใช้ jetpack กระโดดลงไปนะครับ
อ๋อคือที่ให้ใส่ jetpack พออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพอลงแล้วพอลงแล้วค่อยๆลงใช่ไหมค่อยๆจอด
ใช่ครับ
โอเคครับโอ้โหเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ ถึงแล้วครับหมูเด้งไหนเปิดกล่องหน่อยสิไหนอะไหนกล่องพ่อโอ้ย โอ้โหกล่องทับนี่ครับเรียบร้อยเปิดกล่องสมบัติอย่างง่ายดายนี่ไม่ต้องขับเองเลยนะง่ายไหมลูก
ง่ายครับ
โหแล้วได้รับทองแบบ100 กว่าทองอย่างเยอะขออนุญาตเคลมโอ้โห แจ๋วจ้าโหแล้วนี่ก็เป็นยานพาหนะหมายเลข2สุดเจ๋งของน้องรีบอร์ลูกชายพี่เองอันนี้ลูกคิดเองป่ะครับ
เปล่าครับผมไปเอาไอเดียนี้มาจากช่องหนึ่งครับ
อ๋อบอกชื่อช่องได้ไหมเผื่อแบบหลายๆคนเขาไปทำตามไง
ได้เลยครับชื่อช่องว่า Steel Circle ครับ
โอ้นั่นแหละครับผม <laughs> ไปดูกันได้นะครับสำหรับวิธีสร้างเครื่องฟาร์มแบบนี้และเหมือนเดิมอย่าลืมให้คะแนนพาหนะลำนี้ด้วยครับส่วนตัวพ่อชอบนะนั่งอย่างเดียวได้ตังค์ชิวๆเลย
และต่อไปจะเป็นหมายเลข3ครับพ่อ
เฮ้ยจัดมาดิโอ้นั่นเหรอข้างหลังนั่นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้กำลังโหลดเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนพ่อเคยเห็นแล้วเนี่ยอันเนี้ยอุ้ยอันนี้เป็นลำที่เคยอยู่ในคลิปก่อนอีกแล้วนะครับเนี่ยอย่าบอกนะว่าวันนี้มีแต่แบบลำที่ลูกเคยโชว์ไปแล้วอ่ะแต่เรายังไม่ได้ขับให้ดูใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เราต้องเอาไปรีวิวกันแบบโจงครึ่มก่อนนะครับเจาะลึกเจาะลึกโอเคอันนี้คือเป็นเรือเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยิงปืนใหญ่ได้ไหมเนี่ย
ยิงได้ครับ
อุ้ยยิงได้จริงโอ้นี่ไงมีเป้าขึ้นมานะครับเอ้ยแจ๋วว่ะอุ้ยอันนี้คือแบบพ่อชอบอ่ะเนี่ยครั้งที่แล้วไม่ได้ลองยิงปืนใหญ่นะครับยังไม่ได้เจาะลึกกันแต่ว่าลูกคนดูทางบ้านอาจจะสงสัยแล้วว่าวันนี้จะโชว์แต่ของเดิมให้ดูหรือเปล่าครับหรือว่ามีของใหม่ด้วย
มีของใหม่ด้วยครับแต่ผมเก็บเอาไว้อันสุดท้ายเลยครับ
อ้าวโอเคครับงั้นก็รอดูไปพร้อมๆกันแล้วกันแต่ว่าตอนนี้พ่อชอบเรือนี้มากเลยอ่ะมันยิงได้อ่ะเนี่ยดูดิแล้วเวลาไปล่องเรือจริงๆเราจะยิงอะไรครับ
ยิงหินนะครับ
อ๋อยิงสิ่งกีดขวางโอเคโอเคงั้นพร้อมแล้วครับกัปตันพ่อพร้อมออกเดินทางแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
งั้นออกเดินทางได้
ไป
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดนั่งที่ของท่าน
ไม่นั่งไม่ได้เหรอพ่อจะยิงปืนใหญ่
อ๋อคือถ้าพ่อไม่นั่งนี่คือพ่อสามารถตกเรือได้ง่ายๆเลยครับ
อ๋อเหรออ๋อนั่งก็ได้ไปเลยครับน่านน้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยโขดหินมากมายนะครับและข้างบนมีผีเสื้อยักษ์โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณรีบอนลำนี้สร้างนานไหมครับ
สร้างนานครับประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ครับ
<laughs> อันนี้คือนานแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหจินตนาการของเด็กๆและขณะนี้เราเข้าสู่น่านน้ำทะเลที่มีโขดหินแข็งและผ่านไปได้ยากมากๆสีของแม่น้ำแห่งนี้สกปรกมากเลยทีเดียวโอ้แล้วกัปตันของเราชนแหลกครับโอ้โหแล้วมียิงปืนใหญ่ใส่หินที่ขวางทางอยู่ด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆสำหรับพาหนะลำนี้ชื่ออะไรนะ
แดดครับ
อ้าวแดดนะครับเรือแดดใครดูคลิปที่แล้วก็น่าจะรู้กันดีแต่พ่อลืม
เอา
วันนี้เราจะมาใช้งานเจ้าเรือนี้ให้ดูกันแบบสดๆนะครับมาดูกันว่าจะไปถึงกล่องสมบัติใหญ่ได้หรือเปล่า
และตอนนี้ผมจะขับตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวครับเพราะว่าทางตรงคือทางที่ไวที่สุดครับขอบคุณครับ
เอ้ยจะพ่อตกเรือครับลูกพ่อตกเออ เอเลี่ยนมายิงพ่ออ่ะโอ้โหได้56 บาทนี่ครับรีบอลกลับมาเกิดแล้ว <laughs> โอ้โหแล้วนั่นก็เป็นเรือแดดนะครับเรือโจรสลัดที่เราเคยโชว์ไปแล้วในคลิปก่อนแต่ว่าวันนี้เราเอามาขับเคลื่อนให้ดูกันเลย <laughs> พ่อรู้สึกว่ามันอาจจะขับยากไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันใหญ่ไงเอาเป็นว่าอย่าลืมให้คะแนนกันด้วยครับสำหรับพาหนะสุดเจ๋งลำที่3ลำนี้
และมารับชมกันต่อนะครับในส่วนของยานพาหนะลำที่4ครับ
เอ้ยโอ้โห อันนี้ก็เคยเห็นแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าชอบลำนี้เหมือนกันนะมันแบบว่ามันเป็นแบบว่าควบคุมแรงโน้มถ่วงอันนี้ชื่ออะไรนะครับลูก
ยูเฮาครับ
ยูเฮา
ก็คือยานพาหนะนี้นะครับผม ถ้าเรากดสวิตช์สีม่วงจะเป็นการใช้ล้อรถครับ
อ๋อคือวิ่งได้อ่ะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเรากดสีแดงจะเป็นการใช้แม่เหล็กแล้วก็บินไปข้างหน้าครับ
โอ้โอเคนี่จำได้อย่างนี้เวลาเราเอาไปเล่นนี่ก็ไม่ต้องชนโขดหินอะไรเลยดิ
ใช่ครับ
เฮ้ยแจ๋วว่าโอ้ยไปแล้วครับเอาครับมาครับอุ้ยเอ้าหูบินได้อย่างนี้เลยเหรอ
ไปเลยครับ ใช่ครับ
โอ้แล้วกัปตันขับเซียนจัดวันนี้ลูกคิดเองป่ะครับหรือว่าดูใครมา
อ๋อ คนที่ผมเอาชื่อเขาครับมาตั้งอะครับ เขาเป็นคนสอนผมทำครับ ฝรั่งสอน
อ๋อฝรั่งเหรอโอ้ยแล้วมันแรงมากเลยรีบอสดูดิ
โอ้ย
เอ้า โอ้ย เอ้าทำไมเป็นเงี้ย
โอ้
โอ้โหชนเอเลี่ยนทีเดียวแตกโอ้โหแต่มันแรงจริงว่ะอุ้ยดูดิแป๊บเดียวได้ตังค์56เลยอ่ะคือแป๊บเดียวจริงๆนะเฮ้ยเพราะว่าอันนี้ฟาร์มตังไวสุดแล้วจริงๆรอบนี้รีบอลหลบเอเลี่ยนด้วยนะครับ
ได้เลยครับพ่อ
โอ้แล้วรีบอลใช้แม่เหล็กนะครับเอา
เฮ้ย
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมลูก
โอ้ยังขับได้อยู่ครับ
เอาระบบแม่เหล็กพังแล้วเหรอ
ครับระบบแม่เหล็กพังแล้วครับ โดนหินงอกหินย้อยครับ
หินงอกหินย้อยโอเคยังเหลือระบบขับเคลื่อนเอา ล้อหลุด ยังเหลือระบบขับเคลื่อนล้ออัตโนมัตินะครับเอาหูหลบเอเลี่ยนโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่า
ว้าว
โอ้โหแล้วนี่ก็เป็นยานพาหนะหมายเลข4นะครับซึ่งน้องรีบอร์บอกว่ามีคนสอนทำมาอีกทีหนึ่งนะก็เลยเอาชื่อคนทำมาตั้งชื่อถือว่าเจ๋งมากเอาเป็นว่าท่านผู้ชมอย่าลืมให้คะแนนนะครับโอเคครับงั้นก็ชิ้นต่อไปเลยครับอันนี้ชิ้นที่เท่าไหร่อ่ะ
ชิ้นต่อไปครับ มันคือเซอร์ไพรส์ครับพ่อ
เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้เหลือกี่ชิ้นครับ
ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ยชิ้นสุดท้ายเหรอชิ้นสุดท้ายต้องเจ๋งแน่นอน
พ่อไปแอบหลังต้นไม้ก่อนครับพ่อ
อ๋อแอบหลังต้นไม้โอเคเขาไปแอบก่อนแล้วแอบใครอ่ะ
เชื่อผมครับ แอบก่อนครับ ไปแอบก่อน
อ๋อแอบหลังต้นไม้ตรงนี้เหรอ
ครับผมห้ามแอบดูนะครับ ห้ามดูนะ
อ๋อได้เพราะไม่แอบดูอยู่แล้วครับต้นไม้ก็แบบบังมิดเลยมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยอันนี้เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ พ่อออกไปได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มาครับผมไหนครับไหนครับอุ้ยอะไรครับเนี่ย มันคือเรือหรือว่าอะไรหรือเครื่องบินเอ้ย หมูเด้งหมูเด้งเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ลูกพยายามสร้างหมูเด้งเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้ my god อันนี้คือฮิปโปเหรอครับ
ครับผม
โอ้แล้วมีคอเป็นชั้นๆเลย <laughs> โอ้มีหางด้วยโอ้โหแล้วนี่อะไรครับเนี่ย อ๋อก็คือต้องเข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
โอเคครับเข้ามาแล้วครับนั่งไหนครับกัปตัน
นั่งข้างในเลยครับ
อ๋อนี่ไงโอเคข้างในแล้วไปครับไปเลยครับกัปตัน
ได้เลยครับ ไปเลย
โอ้โหมาแล้วหมูเด้งออกทะเลอุ้ยแรงนะแรงนะ
นะครับหมูเด้งครับ หมูเด้งครับ หมูเด้ง ดูครับ ตัวมันเด้งๆครับ พอดูสิครับ
เอ้ยอุ้ยเด้งจริงเด้งดึงด่างเลยดูดิดึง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 เลยอุ้ยแล้วอะไรครับเนี่ยหมูเด้งข้างหลังหมูเด้งคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาคืออะไรครับลูก
<laughs>
เอาขำอะไรล่ะ
ก็คือหมูเด้งจะขับเคลื่อนด้วยพลังล้อรถครับ
อ๋อแล้วไหนล้อมันอ่ะ
อ๋อผมล่องหนไว้ครับ
อ๋อแล้วระเบิดนั่นคืออะไรครับ
อ๋ออุจจาระของหมูเด้งครับ
อ๋อ โอ้โหสร้างกันขนาดนี้เลยว้าวมันระเบิดได้จริงปะ
ผมระเบิดได้จริงครับคือผมบรรจงสร้างแบบทีละบล็อกเลยครับเพื่อให้หมูเด้งระเบิดได้ครับเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วหมูเด้งนี่แรงป่ะครับความเร็ว top speed เท่าไหร่เอ้าโอ้ตีลังกาได้ด้วย
top speed ไม่ค่อยแรงมากครับ
อ๋อแล้วความอึดล่ะครับความอึดของหมูเด้งนี่เป็นไง
อึดมากๆครับ
แล้วหมูเด้งนี่สามารถไปถึงเส้นชัยได้ป่ะครับ
ได้เลยครับเนี่ยครับหมูเด้งผมสามารถใช้ล้อรถขับไปได้ครับหมูเด้งจะไม่ยอมเดินเองครับ
อ๋ออันนี้คือออกแบบเองป่ะครับเนี่ย
ออกแบบเองครับ
ใช่หรอโอ้โหน่ารักมากโอ้โหหน้าตาแบบเหมือนอยู่นะเหมือนอ้าวโอ้โหหมูเด้งโดนอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นสีเหลืองไปแล้ว
เพราะเราไม่มีล้อแล้วครับพ่อ
อ้าวล้อหลุดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้หมูเด้งยังจะไปต่อได้ไหมครับ
ได้ครับ
<laughs> กระโดดเหรอโอเคสู้ๆครับหมูเด้งไปครับ
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งโดนจระเข้กิน
นี่ลูกดูเยอะใช่ไหม
อุ๊ยแล้วหมูเด้งเจอสึนามิครับหมูเด้งจมน้ำครับหมูเด้งจมน้ำ
โอ้ตอนนี้หมูเด้งน่วมมากสภาพหมูเด้งคือแบบน่วมจัดโอ้แล้วข้างในหมูเด้งตอนนี้
โอ้โห หมูเด้ง
ข้างในหมูเด้งตอนนี้น่วมหมดแล้วครับเราต้องปล่อยให้หมูเด้งไหลไปเรื่อยๆลูกคือที่นั่งคนขับพังแล้วเหรอ
ใช่ครับมันหลุดออกมาเลยครับ
ขับไม่ได้แล้วสิ
ใช่ครับโอ้โหหน้าหมูเด้งดูไม่ได้เลยครับ
<laughs> โหยับเลยว่ะ เหมือนหมูเด้งไปโดนกระทืบมา โอ้ยแล้วนี่หมูเด้งหมูเด้งหล่นหมูเด้งหล่น
โอ้ ยโอ้หมูเด้งโอ้
เฮ้ยแต่เรายังอยู่ในปากหมูเด้งเรายังไม่หลุดออกจากปากหมูเด้ง
โอ้โห
เฮ้ย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพุทธคุณของครูบาวะ โอ้แล้วเรามาถึงจนได้ครับลูก
ลาก่อนหมูเด้ง
ลาก่อนนะหมูเด้งโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าหมูเด้งจะพาเราสองคนมาถึงนี่
ขอบคุณมากครับหมูเด้ง
นี่รับรางวัลครับนี่ไงหมูเด้งให้เงินมา105 บาทโอ้โหและนี่ก็คือหมูเด้งนะครับยานพาหนะสุดเซอร์ไพรส์ของน้องรีบอร์นอุ้ยข้างในมีอะไรครับนะ ลูกเอาระเบิดใส่ปากหมูเด้งเหรอ
ลองกดดูสิครับ
เฮ้ยโอ้โหอย่าทำหมูเด้งเลยครับเดี๋ยวพ่อเอาตัวบังกันอย่ากดนะลูกเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าหมูเด้งสามารถพาเราสองคนไปถึงเส้นชัยได้แบบทุลักทุเลก็นี่แหละครับสิ่งประดิษฐ์ที่น้องรีบอร์นชวนพ่อมาอัดคลิปวันนี้ <laughs> 1-4 นี่ถือว่าปกติแต่ชิ้นนี้นี่พ่อชอบมากเลยอ่ะพ่อขออนุญาตกดปุ่มไลค์ตรงนี้ให้แล้วกันนะนี่
ครับ
<laughs>
<laughs>
กดไลค์เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าอย่าลืมให้คะแนนกับยานพาหนะทั้ง 5 ของลูกชายพี่ด้วยนะครับใครที่ชอบดูแบบนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมไว้ว่างๆเราสองคนจะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูกันอีกส่วน Blox Fruits ที่ขอกันมาเยอะมากตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับอดใจรอสักครู่สำหรับวันนี้ bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยหมูเด้งลูกกลายเป็นโกโก้ครันไปแล้วครับ
คือผมตั้งใจต่อทีละบล็อกเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้โหชอบมากชอบมากเก่งมากลูกเก่งมากน่ารักดีอ่ะ
มาหมูเด้ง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  มาหมูเด้ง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 